ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ TwinToursinUK อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้เรามากันอยู่ที่เมืองเบอร์มิงแฮมวันนี้จะเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอีกเกมหนึ่งนะครับ มาที่เมืองเบอร์มิงแฮมเนี่ยครับ ก็นอกเหนือจากเบอร์มิงแฮมซิตี้ที่เป็นสโมสร หลักของที่เมืองนี้นะครับ ก็มีอีกทีมหนึ่งก็คือ AstonVilla นะครับ เกมวันนี้จะเป็นการพบกันระหว่าง AstonVilla กับ Liverpool นะครับ เป็นการวัดมือระหว่างสตีเวนเจอราร์ดกับเยอร์เกนคล็อปเลยนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่สำคัญต่อทั้งคู่ด้วยนะครับ โดยเฉพาะฝั่ง Liverpool เพราะว่าเกม เมื่อวัน เสาร์ที่แล้วนะครับ ก็ไปเสมอกับทางด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับทำให้ตอนนี้ก็คือตามหลังทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ สาม แต้มเต็มๆเลยนะครับ ในขณะที่เกมก็เหลืออยู่แค่ สาม นัดแล้ว อัปเดตกันก่อนเกมนะครับตอนนี้อันดับ Liverpool เนี่ยอยู่อันดับสองตามหลังทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ สาม แต้มนะครับ วันนี้จะเป็นการแข่งก่อน เพราะว่าพรุ่งนี้ซิตี้จะลงเล่นต่อ แล้วก็ตอนนี้ก็คือถ้าอยากจะลุ้นแชมป์ต่อใน สาม เกมที่เหลือก็คือต้องชนะวันนี้ให้ได้ ส่วนทางด้านวิลล่าก็คืออยู่อันดับที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างจะคลายความกดดันด้วย แล้วก็ที่แปลกก็คือ ทางฝั่งของวิลล่าเนี่ย จะต้องแบบมีผลเกี่ยวข้องกับทางด้านของ Liverpool และแมนซิตี้นะครับ ก็คือวันนี้เจอกับ Liverpool แล้วก็เกมสุดท้ายต้องไปเจอกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ก็เรียกว่าเป็นตัวแปรสำคัญด้วย แล้วก็อีกอันนึงก็คือยังเป็นตัวแปรสำคัญต่อการลุ้นหนีตกชั้นของทางด้านของเอเวอร์ตันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวหลังจบเกมนี้ครับทางด้านวิลล่าจะต้องมีเกมที่เจอกับทางด้านเบิร์นลีย์อีกเกมหนึ่งด้วย ซึ่งก็จะทำให้ส่งผลโดยตรงต่อทางฝั่งของเอเวอร์ตันนะครับ ก็ถ้าถ้าเป็นแฟนๆเอเวอร์ตันก็คงจะต้องแบบครั้งนี้อาจจะต้องแบบเชียร์ให้ทางเจอราร์ดคุมทีมชนะเบิร์นลีย์นะครับ ก็น่าจะแปลกๆสำหรับชาวเอเวอร์ตันอยู่ระดับหนึ่งนะครับที่ต้องมาเชียร์กับสตีเวนเจอราร์ดนะครับนี้เราอยู่ที่ทางด้านเบอร์มิงแฮมนิวสตรีทนะครับ อีกแป๊บนึงจะไปขึ้นรถไฟเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศรอบสนามนะครับ ไปชมเกมกันนะครับ เราไปดูกันนะครับว่า คล็อปหรือว่าทางด้านของเจอราร์ดจะเป็นฝ่ายชนะวันนี้นะครับ ไปเจอกันครับ เกมวันนี้นะครับจะเตะเวลาสองทุ่มนะครับ เวลานี้ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มแล้ว ก็จะเห็นว่าแบบ ฟ้าสว่างมากเลยนะครับ ก็ถ้าเป็นที่ไทยก็จะอารมณ์ประมาณแบบสี่ห้าโมงเองนะครับ ก็ส่วนหนึ่งก็คือเป็นเพราะว่าทางด้านของฝั่งอังกฤษเนี่ยเข้าสู่ ช่วงสปริงแล้วนะครับ ก็จะแดดออกประมาณนี้ ปกติก็คือตอนนี้ก็คือประมาณสามทุ่มก็ยังสว่างอยู่เลยนะครับ ถ้าเป็นหน้าหนาวก็คือบ่ายสามโมงก็คือมืดตึ๊ดไปแล้วนะครับ ก็แปลกๆดีนะครับสำหรับคนที่มาเรียนที่นี่ก็อาจจะต้องแบบงงๆกับสภาพอากาศหน่อยเหมือนกันนะครับ ก็ program book วันนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปของเอมิเลียโน มาร์ติเนสนะครับ ผู้รักษาประตูของทางด้าน AstonVilla นะครับ ก็ ราคาก็อยู่ที่ สามจุดห้า ปอนด์นะครับ ก็ใกล้เคียงกับสโมสรอื่นๆ เป็นราคามาตรฐานแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะไปนั่งฝั่งเดียวกับทาง AstonVilla นะครับ เป็นฝั่ง Mainstand นะครับ Mainstand ของ AstonVilla จะชื่อ Trinity Road นะครับฝั่งนี้ครับจะคร่อมกับถนนที่ชื่อว่า Trinity Road พอดี ก็เลยเป็นชื่อชื่อมาของอัฒจันทร์ฝั่งนี้นะครับ วันนี้ไปนั่งฝั่งเดียวกับทางแฟนๆ AstonVilla นะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่สามารถออก action อะไรได้มาก ก็เดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่าเราจะแฝงตัวไปอยู่ในกับโรงของวิลล่าได้ไหม จริงๆผมเคยมาดูเกมวิลล่าแล้วเกมหนึ่งเกมกับเซาแธมป์ตันนะครับ แต่ว่าวันนั้นก็คือเชียร์วิลล่าอยู่แล้ว แต่วันนี้จะเป็นวันแรกนะครับที่นั่งฝั่งวิลล่าแต่ว่าได้เชียร์ฝั่งวิลล่านะครับ ก็ต้องรอดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไร อันนี้เราเข้ามาอยู่ข้างในสนามแล้วนะครับ ก็ตรงนี้เป็นที่ที่ที่แบบร้านขายเครื่องดื่มข้างในนะครับ ขายอาหารก็เห็นได้ว่าคนเยอะมากเลยนะครับ ภายในสนามนะครับ ก็มีการเปิดถ่ายทอดทีวีนะครับ ของวิลล่าทีวีนะครับ แล้วก็พวกสกายสปอร์ตอยู่เป็นระยะระยะนะครับ ก็ แฟนๆก็จะมีการมานั่งดูกันนะครับ แล้วก็บางคนก็แบบโต้เถียงกันหรือว่าแบบแสดงทัศนคติต่างๆนะครับ เป็นการแลกเปลี่ยนกัน อันนี้เป็นจากที่นั่งของเรานะครับ ก็วันนี้จะเห็นเต็มทั้งทั่วสนามเลยนะครับ แล้วก็ที่พิเศษกว่านั้นก็คือถ้ามองลงไปนะครับ จะเห็นตรงนั้นก็คือเป็นที่นั่งของพวกนักข่าวนะครับ ก็จะใกล้ชิดกับนักข่าวเลย ส่วนทางด้านขวาของเรานะครับ จะเป็นบล็อกของพวก วี ไอ พี นะครับ หรือว่าเป็นพวกเราต่างๆ ฝั่งด้านขวามือของเราตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นฝั่ง The Whole End นะครับ เป็นฝั่งที่มีความจุมากกว่าฝั่ง The Top Stand ที่แอนฟิลด์อีกครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าดูจากความจุก็คือไม่น่าเป็นไปได้เลยนะครับ แต่ว่านั่นแหละครับ ก็คือความจริง เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เจอกันก่อนเกมนะครับ ฟังฝั่งของ Liverpool อะครับ มีเปลี่ยนตัวไปสองคนนะครับ ก็คือทางด้านโรเบิร์ตสันนะครับ เอาทางด้านซิมิคาร์ลงมาแทน ส่วนแดนกลางนะครับ ก็ถอดทางด้านของเตียโกอาคันทาร่าออกนะครับ แล้วก็ใส่เป็นนาบิเกต้าลงมากับเคอร์ติสโตน แล้วก็คงฟาบิโยไว้ ส่วนแดนหน้าก็คือถอดซาร่าออกอีกคนนึงนะครับ เอาดีอาร์มาเป็นตัวจริงอีกครั้ง ส่วนทางด้านของวิลล่านะครับ วันนี้จะขาดทางด้านของเจคอบลัมซีครับ แล้วก็แดนกลางนะครับ บูเอนเดียยังคงนั่งสำรองเป็นมานั่งสำรองอยู่นะครับ ก็ก็เป็นอะไรที่งงอยู่เล็กน้อยนะครับทางสำหรับทางฝั่งวิลล่านะครับ ก็ต้องมาเราดูนะครับว่ากุนซือคนไหนจะสามารถจัดทีมได้ดีกว่า แล้วก็เป็นฝ่ายคว้าชัยสามแต้มนะครับ แต่ว่ายังไงก็หวังว่าจะเป็นทางฝั่ง Liverpool นะครับ ที่จะคว้าสามแต้มไปได้ แล้วรอดูกันนะครับ สิ่งหนึ่งที่ต่างจากสนามอื่นนะครับ ก็คือของวิลล่าปาร์คเนี่ยเบาะจะไม่ใช่พลาสติกธรรมดาครับ อย่างน้อยจะมีแบบหนังหุ้มอยู่นะฮะ ก็จะค่อนข้างนุ่มแล้วก็นั่งสบายกว่าที่นั่งที่สนามอื่นค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็ถ้าใครอยากลองก็มาลองได้ที่วิลล่าปาร์คครับ
Ladies and gentlemen, will you please welcome Liverpool and Aston Villa?
ตรงนั้นก็จะเป็นกัปตันทีมสตีเวนเจอราร์ดนะครับเดินออกมาแล้ว พอด้านหลังมาครับเยอร์เกนคล็อปเดินมาติดๆนะครับ
ก็เป็นทางฝั่ง AstonVilla นำออกไปก่อนนะครับ จากดักลาสลุยนะครับ ก็เกมมาไม่ทันไรก็ยิงเข้าไปแล้วนะครับหนึ่งลูกกดดันให้ฝั่ง Liverpool แล้วนะครับ
ทางสนามก็เป็นที่น่าสนใจนะครับ เป็นการพบกับเยอร์เกนคล็อปนะครับ สตีเวนเจอราร์ดกับเยอร์เกนคล็อปก็เป็นที่น่าสนใจอยู่จริง เกมค่อยๆเดือดขึ้นแล้วนะครับ มีการตัดฟาวล์กันหลายจังหวะนะครับในเกม ทั้งสองดู action ของสองกุนซือนะครับ ก็หงุดหงิดกับการตัดสินของกรรมการอยู่เหมือนกันนะครับ หลายๆช็อตเลย นี่ก็เป็นจังหวะที่ฟาบินโญ่มีอาการบาดเจ็บนะครับ เป็นเวลาที่ ทั้งสองทีมก็คือมีการพักกันนะครับ บางคนก็ไปดื่มน้ำนะครับ เรากุนซือก็คือพยายามหาทางแก้แท็กติกกันนะครับ ทางสนามนะครับ ก็เป็นสองนักเตะของ Liverpool นะครับ เตียโก้ คันตาร่ากับโรเบโต โฟร์มิโนออกมาวอร์มกันนะครับ ก็ครึ่งแรกลดกันไปเพิ่มอีกสามนาทีนะฮะ ก็รอดูกันนะฮะว่าจะมีฝ่ายไหนทำเกมได้อีกไหม นะครับ ก็เป็นแฟนๆร้องเพลงด่ากรรมการนะครับ วันนี้ก็คือจอมอฮะตัดสินแบบงงๆหลายจังหวะมากเลยฮะ ทางฝั่งเจ้าบ้านเองก็เสียผลประโยชน์ค่อนข้างเยอะนะฮะ ทำให้เขาร้องออกมา เป็นแบบเพลงไม่เรียกว่าเชิงยกย่องนะฮะ เป็นเชิงด่าทอมากกว่านะฮะ วันนี้ก็คือเปิดประสบการณ์ใหม่นะฮะ นั่งชีนั่งเชียร์ทีมตรงข้ามตัวเองนะฮะ แล้วก็เป็นครั้งแรกนะฮะที่แบบกรรมการตัดสินแล้วแบบ ปกติเราได้เปรียบเราก็จะแบบเฮใช่ไหมครับ แต่ว่าวันนี้เราคือแบบ เราต้องโวยวายไปกับเขาด้วยนะฮะทำตัวเนียนกลมกลืนไว้หน่อยนะฮะ จะได้แบบเนียนๆนะฮะ ไม่ไม่โดนจับพิรุธได้นะฮะ ก็รอดูกันนะครับว่าอีก สิบห้า นาทีเนี่ยจะสามารถเอาตัวเนียนๆต่อไปได้จนจบเกมได้หรือไม่นะ รอดูกันนะครับ ลงมาแล้วครับผู้เล่นของ AstonVilla เดินลงมาแล้วนะครับ เป็นจังหวะ Liverpool ได้ประตูนะฮะสองหนึ่งนะฮะ ได้ประตูมาจากดิโอโก้โชตานะฮะคนเปิดคือ ลุย คุแปรมานะครับเริ่มมาแล้วครับคุแปรมาเลย วันนี้ผู้ชมในสนามนะสี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้าคน โดนัลด์ฮาร์ทอสก็ได้เสียงประตูจากแฟนเจ้าบ้านนะฮะเพราะว่าตัดสินแย่ทั้งเกมเลยนะครับ ก็จบเกมไปนะครับ เป็นเกมที่มันดูเดือดพอสมควรเลยนะฮะ ก็เป็นฝั่ง Liverpool นะที่สามารถเอาชนะไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งนะฮะ ก็ฝั่ง AstonVilla ได้ประตูจากหลุยส์ ดิอาซนะฮะ ส่วน Liverpool ได้จากโจเอลมาติฟแล้วก็ซาดิโอมาเน่นะฮะ ก็ทำให้โอกาสในการลุ้นแชมป์ก็ยังไม่ไม่ได้หมดไปนะฮะ ก็ต้องรอดูวันพรุ่งนี้ว่าทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ผลจะเป็นยังไงนะฮะ ก็รอติดตามกันต่อไปนะฮะ เนี่ยนะฮะก็กำลังรอนักเตะ Liverpool นะฮะเดินกลับออกมาครับ รถบัสคันสีแดงนะฮะจะเป็นของพวกโค้ชแล้วก็ทีมงานนะครับ แล้วก็คันสีดำตรงนั้นจะเป็นของเรานักเตะนะฮะ ก็สำหรับคนที่ถ้ามาดูหรือว่ามาแบบรอนักเตะนะฮะก็ขอให้รู้ไว้ว่าคันสีแดงเนี่ยเป็นของสตาฟโค้ชนะฮะแต่ว่าคันสีดำจะเป็นของ player เนี่ยฮะรถบัสของนักเตะ Liverpool นะฮะแล้วก็สตาฟโค้ชก็กำลังเดินทางไปนะฮะ กำลังเดินทางกลับแล้วนะฮะ ก็สีแดงก็คืออย่างที่บอกนะครับเป็นของสตาฟโค้ชแล้วก็สีดำเป็นของพวกเราผู้เล่นนักเตะนะครับ ก็อันนี้ก็รออยู่ประมาณแบบเกือบๆชั่วโมงหนึ่งนะฮะรถถึงจะออกไป ก็สามารถมารอกันได้นะครับแต่ว่าก็ด้วยความเป็นทีมเยือนนะฮะก็จะไม่ได้มีการถ่ายรูปหรือว่าอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกมวันนี้นะครับก็เมื่อกี้เราไปรออ่าทางด้านของผู้เล่นแล้วก็ทั้งสองฝั่งนะครับทั้งของ Liverpool แล้วก็ AstonVilla ก็รอไปอยู่ประมาณชั่วโมงครึ่งนะฮะก็เราได้ถ่ายรูปกับ จอห์นแม็กกินแล้วก็อ่าไทรอนมินนะครับแต่ว่าคนที่ผมอยากถ่ายด้วยก็คือสตีเวนเจอราร์ดนะครับแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ออกมายังไม่ได้ออกมานะครับแล้วก็ผมก็ต้องออกไปแล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มี รถไฟแล้วนะครับไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ถ้าถูกใจก็คือกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Twin Tour Channel ของเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจต่อไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าอ่า อี พี หน้าเนี่ยเราจะเป็น Match Day ที่ไหนหรือว่าเป็น Stadium Tour ที่ไหนนะครับก็ยังไงก็กดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาด วิดีโอใหม่ๆที่จะมีมาเรื่อยๆนะครับก็ขอบคุณนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย